สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ มีเทคนิคดีๆสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะปลูกพริกไว้รับประทานเองนะคะ มีพื้นที่น้อยๆค่ะทำยังไงให้ต้นกล้าแข็งแรงนะคะ เขียวงามแตกกอเป็นพุ่มแล้วก็ผลดกๆค่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่จะทำให้พริกของเรานะคะ แข็งแรงใบเขียวงามโตเร็ว ไร้โรคแมลง มารบกวนจะปลูกอะไรก็ตามนะคะ ให้งามเราก็ต้องปรุงดินค่ะคุณผู้ชม ให้ดีซะก่อนนะคะสำหรับปลูกพืชทุกชนิดนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่ใช้ในการ ปลูกพริกวันนี้นะคะ ก็จะมีเห็นขาวๆนะคะ ก็จะเป็นปูนขาวค่ะโรยกำจัดเชื้อรา ปรับสภาพดินด้วยนะคะ แล้วก็จะมีปุ๋ยคอกขี้วัวนะคะหนึ่งส่วนด้านโน้น เป็นขี้วัวเก่านะคะหนึ่งส่วนแล้วก็ดินร่วนนะคะ พริกเขาจะชอบดินที่ระบายน้ำได้ดีค่ะ ดินร่วนปนทรายก็ได้นะคะ วันนี้นะคะมีสูตรเด็ดนะคะ ที่ทำให้พริกเนี่ยเขียวไวเขียวทน แตกยอดใบเร็วมากๆ ก็คือนี้ค่ะ กาแฟนะคะ ผสมลงไปในดินปลูกทำให้พืชผักทุกชนิดเลยนะคะ เขียวงามดีมากๆเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะต่อต้นต่อกระถางนะคะ ผสมดินลงไปเลย ตัวไหนก็ได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีกากกาแฟก็ดีค่ะ ใช้กากกาแฟลงไปเลยก็ได้ มีทุกอย่างครบแล้วก็คลุกเคล้าดินให้เข้า นี่ก็จะได้ดินลักษณะแบบนี้นะคะ สูตรนี้นะคะใช้ปลูกไม้ดอกก็งามค่ะ เดี๋ยวเรานำไปลงกระถางปลูกพริกกันเลยค่ะ หลังจากที่ผสมดินแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็นำลงกระถางได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาทวนนิดนึงนะคะในนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีดินร่วนปนทรายนะคะ หรือว่าดินร่วนก็ได้นะคะ ดินอะไรก็ได้ที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ ประมาณสองส่วน ปุ๋ยคอกขี้วัวหนึ่งส่วน กากกาแฟหรือไม่ก็กาแฟนะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ปูนขาวค่ะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ สรรพคุณเขามีอะไรบ้างนะคะ ปุ๋ยคอกขี้วัวเขาก็มีทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารรองนะคะ ดีต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ กาแฟเขาก็จะมีสารอาหารที่พืชต้องการเร่งให้ใบเขียวนะคะ ทำให้โตเร็วกำจัดและป้องกันแมลงด้วย เขาจะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แล้วก็คาร์บอนค่ะ ซึ่งดีมากๆต่อการปลูกพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกหรือว่าไม้ผลนะคะ สูตรนี้นำไปใช้ได้เลย มาหลังจากที่เราเตรียมดินแล้วเรียบร้อย แล้วก็มาเลือกต้นกล้าค่ะ ต้นพริก มีคุณผู้ชมเข้ามาสอบถามนะคะว่าทำยังไงนะคะ ให้พริกเขาโตเร็วแข็งแรงนะคะ อันดับแรกนะคะ คุณผู้ชมต้องเลือกต้นกล้าที่แข็งแรงนะคะ เหมาะต่อการปลูกถ้าเอาแบบว่าอายุไม่ถึงเนาะยี่สิบวันอะไรอย่างเงี้ยหรือประมาณเดือนนึงเนาะ ต้นเขาก็อ่อนนะคะนำมาปลูกเขาก็จะไม่แข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกต้นที่แข็งแรงค่ะ ให้ได้อายุนะคะ มาปลูก มีเทคนิคที่ทำให้ต้นพริกของเราแตกยอดแตกใบเยอะเป็นพุ่มนะคะ แข็งแรงวิธีนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมตัดยอดเลยนะคะ เห็นยอดสวยๆนี่ไม่ต้องเสียดายค่ะ ตัดไปเลยนะคะ ก่อนที่จะนำปลูกค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ สำหรับยอดนี้คุณผู้ชมไม่ต้องทิ้งนะคะนำไปปักชำปลูกด้วยยอดค่ะ หลังจากที่เราตัดยอดแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็ ขุดหลุมนะคะ ให้กึ่งกลางนะคะ ประมาณสิบห้าเซนเนาะ สิบห้าถึงยี่สิบเซนอะ แล้วก็ นำลงหลุมได้เลยค่ะ ขุดหลุมให้ลึกประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำต้นกล้าพริกลงปลูกได้เลยค่ะ ก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ช่วงปลูกใหม่ๆคุณผู้ชมต้องขยันรดน้ำนะคะ ทุกวันค่ะ พอเขาเริ่มที่จะติดดอกออกผลแล้วเราก็ไม่ต้องรดถี่แล้วค่ะ ถ้าขาดน้ำเขาก็จะไม่เจริญงอกงามดีนะคะ ส่วนยอดที่เราตัดเมื่อสักครู่คุณผู้ชมอย่าทิ้งนะคะนำมาชำจากยอดได้ค่ะ ดินที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็หาไม้นำร่องนะคะ แล้วก็เสียบลงไปเลยจ้า จากยอดเมื่อสักครู่เราก็ได้ต้นพริกอีกหลายต้นนะคะ พอรากออกคุณผู้ชมสามารถนำไปปลูกลงกระถางหรือว่าปลูกที่อื่นได้ ลงแปลงได้อย่างสบายเลยค่ะ ถังกระดาษค่ะ เค เอฟ ซี นี่แหละ ไปซื้อมากินอย่าทิ้งนะคะ นำมาปลูกพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดเลยค่ะ และนี่ก็เป็นพริกอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ปลูกแล้ว นี่ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ เขาแตกยอดเยอะขนาดนี้เลยค่ะเนี่ย เขียวงามโตเร็วนะคะ แล้วก็ลำต้นเขาก็จะแข็งแรงค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่ปลูกมานะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ วันแล้วนะคะ ก็มาเพิ่มปุ๋ยสูตรนี้ค่ะ แล้วก็ป้องกันแมลงไปในตัวด้วย เราก็มาให้ปุ๋ยด้วย นี่เลยนะคะ เป็นกาแฟค่ะ หรือว่ากากกาแฟนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อต้นต่อกระถางค่ะ ปลูกพริกไว้กินเองไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ คุณผู้ชมรีบไปหามาปลูกไว้รับประทานเองเลยค่ะ ยิ่งหน้าช่วงที่แบบว่าพริกแพงๆอะค่ะ น่าจะปลูกไว้นะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ